แม่ขายทุกอย่าง แม้กระทั่งบ้านที่เคยอยู่เพื่อส่งลูกเรียนให้มีอนาคต แต่วันที่แม่ป่วยหนักที่สุดลูกกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนวันที่แม่ได้ยินเสียงเปิดประตูอีกครั้งเรื่องราวที่ตามมาจะทำให้คุณน้ำตาไหลไม่หยุด แม่เริ่มกระแอมเบาๆ เสียงไอสะท้อนก้องไปทั่วห้องไม้เก่า กลิ่นยาผสมกับกลิ่นฝุ่นลอยอวน ดวงตาที่เคยสดใสกลับหม่นลง เธอนั่งอยู่บนเตียงเหล็กเก่า สายตาจับจ้องไปที่รูปถ่ายลูกชายในกรอบไม้ ภาพเด็กน้อยในชุดนักเรียนยืนยิ้มกว้าง ภาพนั้นยังคงเหมือนเดิม แต่เธอกลับเปลี่ยนไป บ้านหลังนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ตอนนี้ว่างเปล่าเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆของตัวเอง ทุกมุมบ้านมีร่องรอยการขายทอดตลาด ตู้โต๊ะเก้าอี้ถูกขายหมดเพื่อแลกกับค่าเรียน ในใจของแม่ยังมีความหวัง หวังว่าสักวันลูกจะกลับมาหา หวังว่าเสียงเรียกแม่จะดังขึ้นอีกครั้ง แสงแดดยามเย็นส่องลอดหน้าต่างไม้ กระทบกับผ้าปูที่นอนสีซีดจนแทบขาวโพลน เสียงรองเท้าแตะของใครบางคนดังใกล้ประตู หัวใจแม่เต้นแรงขึ้นทันที เธอพยายามยันกายขึ้นนั่ง ร่างกายอ่อนแรงจนมือสั่น ดวงตาเบิกกว้างมองไปยังเงาที่ทอดยาวเข้ามาในห้อง เสียงประตูเปิดช้าๆ เสียงบานพับประตูครางแผ่วเบา อากาศเย็นจากข้างนอกพัดเข้ามา กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังไม่จางหาย แม่กระพริบตาถี่ๆ เพื่อให้ภาพตรงหน้าชัดเจน เงานั้นเคลื่อนตัวเข้ามาช้าๆ ฝีเท้าหนักแน่นแต่ไม่รีบร้อน แม่ยกมือขึ้นพาดอก หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เสียงกระเป๋าวางกระแทกพื้นดังสะท้อน แม่ขยับตัวเล็กน้อย ริมฝีปากแห้งผากพยายามจะพูด แต่เสียงที่ออกมากลับแผ่วเบาเกือบไม่ชัด ลูก ใช่ลูกหรือเปล่า ดวงตาของแม่พร่าเลือน ภาพตรงหน้าเริ่มค่อยๆชัดขึ้น ชายหนุ่มในชุดสูทสะอาดเรียบหรูยืนอยู่ แม่จ้องเขาเนิ่นนาน รอยยิ้มค่อยๆปรากฏบนใบหน้าเหี่ยวย่น แม่คิดถึงเหลือเกิน น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว แต่เสียงตอบกลับกลับเย็นชา แม่ ผมแค่มาดูบ้านหลังนี้ ประโยคสั้นๆกรีดลึกลงในหัวใจ ราวกับถูกมีดกรีดทีละชั้น แม่สะดุ้งเล็กน้อย เสียงลมหายใจสะดุด เธอพยายามเก็บความสั่นไหวไว้ แต่มือกลับกำผ้าปูเตียงนั่น ลูกชายก้าวเดินไปรอบห้อง สายตามองทุกมุมราวกับตรวจสอบสิ่งของ บ้านหลังนี้ถ้าขายต่อคงได้ราคาดี เสียงนั้นดังชัดเจนก้องอยู่ในหูแม่ แม่กลืนน้ำลายฝืดคอ เธอพยายามเอื้อมมือออกไป หวังเพียงแตะชายเสื้อของลูก แต่เขากลับถอยหลังโดยไม่หันมามอง แม่ขายทุกอย่างให้ลูกเรียน เสียงสั่นพร่าดังออกมา แม้แต่บ้านก็เคยคิดจะปล่อย แต่ประโยคยังไม่ทันจบเสียงลูกชายก็ตัดขึ้น ผมไม่อยากได้บ้านเก่าๆแบบนี้ เขาหันกลับมาสายตาไร้ความอ่อนโยน ผมอยากสร้างชีวิตใหม่ น้ำเสียงแข็งกระด้างดังขึ้นในห้องเงียบ แม่รู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ทุกคำเหมือนค้อนทุบหัวใจทีละครั้ง เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก กลายเป็นเสียงเดียวที่คอยย้ำเตือนความเจ็บปวด เธอกระพริบตาเร็วขึ้น ภาพลูกตรงหน้าชัดเจนเกินกว่าจะหลอกตัวเอง ความทรงจำสมัยที่เขายังเล็กแล่นเข้ามา ภาพมือเล็กๆที่เคยจับมือเธอแน่นในวันเปิดเทอมแรก ลูกแม่เจ็บเหลือเกิน เสียงนั้นหลุดออกมาพร้อมน้ำตา ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยความคาดหวังที่แตกสลาย เธอรอให้เขาเอื้อมมือกลับมาแต่ไม่มีแม้เงา ลูกชายเดินไปที่หน้าต่าง เปิดออกให้ลมพัดเข้ามาแรงขึ้น ม่านสีขาวปลิวสะบัด เสียงกระดาษบนโต๊ะปลิวตกพื้นกระจาย แม่สะดุ้งกับเสียงนั้น หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เธอมองลูกชายที่ยืนหันหลัง ใบหน้าไม่แสดงความรู้สึกใดๆ ผมเหนื่อยกับชีวิตที่ต้องเริ่มจากศูนย์ เขาพูดโดยไม่หันกลับ แต่ผมไม่เคยขอให้แม่ขายบ้าน คำพูดนั้นบาดลึกกว่าเดิม แม่อ้าปากจะตอบแต่เสียงขาดหาย เพียงลมหายใจหอบสั้นๆดังออกมา ดวงตาสั่นไหวจ้องไปยังแผ่นหลังลูก เหมือนรอปาฏิหาริย์เล็กๆ ลูกชายหันมาช้าๆ สายตาเรียบเฉยไร้แววอ่อนโยน เขามองแม่ที่นอนอยู่บนเตียง สายตานั้นเย็นชาจนแม่ขนลุก ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร เสียงนั้นดังชัดราวกับประโยคสุดท้าย แม่กำลังหายใจถี่ ร่างกายอ่อนแรงแทบขยับไม่ได้ เธอยกมือสั่นๆขึ้นมา แตะลงบนอกตัวเองเบาๆ ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วทั้งอก แสงแดดยามเย็นค่อยๆเลือนหายไป ในห้องเหลือเพียงความมืดบางส่วน เสียงรองเท้าลูกชายยังดังอยู่ ก้าวช้าๆแต่มั่นคง ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนหัวใจแม่ กลิ่นยาแรงขึ้นเรื่อยๆ แม่หายใจติดขัด ริมฝีปากแตกแห้งขยับช้าๆ ลูกแม่ไม่อยากได้อะไรเลยนอกจากรัก คำพูดนั้นเบาเหมือนเสียงกระซิบ แต่กลับเต็มไปด้วยแรงสะเทือน ลูกชายเงียบไม่ตอบกลับ ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบห้องอีกครั้ง แม่มองเห็นเงาของเขายาวเหยียด ทอดข้ามเตียงมาจนถึงปลายเท้าเธอ หัวใจแม่สั่นสะท้าน น้ำตาเอ่อคลอไหลลงข้างแก้ม แม่อยู่คนเดียวมานานแล้ว เสียงพร่าดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคืนแม่ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง เธอพูดช้าๆ กลั้นสะอื้นไว้ไม่อยู่ ลูกชายเม้มปากแน่น เขาหันหน้าไปอีกทางไม่สบตา เสียงหอบหายใจของแม่ยังดังต่อเนื่อง บรรยากาศในห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เสียงนาฬิกาดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวออก แม่จ้องลูกชายด้วยดวงตาที่อ่อนล้า แต่ยังคงมีประกายเล็กๆของความหวัง ลูกยังจำได้ไหมตอนที่แม่หิ้วข้าวแกงร้อนๆไปส่งที่โรงเรียน เธอถามด้วยเสียงสั่น แม่ยืนตากฝนรอหน้าประตูแค่หวังให้ลูกได้กินอิ่ม ดวงตาเริ่มพร่ามัวจนภาพตรงหน้าสั่นไหว ลูกชายยังนิ่ง ใบหน้าหนักแน่นไม่แสดงอารมณ์ แม่กัดฟันพยายามพูดต่อ เสียงเธอสั่นจนแทบขาดห่วง แม่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนใหญ่โต แม่แค่อยากได้รอยยิ้มของลูก แค่นั้นก็พอแล้ว เสียงสะอื้นดังสอดแทรกประโยค ลูกชายกำมือแน่น เสียงเล็บจิกเข้ากับฝ่ามือดังเบาๆ เขาหันมามองแม่อีกครั้ง สายตายังแข็งกระด้างแต่ในนั้นมีประกายบางอย่างแฝงอยู่ แม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ไม่แน่ใจว่านั่นคือความจริงหรือเพียงความหวัง หัวใจเธอเต้นแรงทั้งจากความเจ็บปวดและการรอคอย เสียงหายใจของเธอถี่ขึ้นเรื่อยๆ เงาของลูกชายขยับเข้ามาใกล้เตียง เสียงก้าวเท้าดังก้องในห้องเงียบ แม่ยกมือขึ้นอีกครั้ง หวังว่าจะมีใครสักคนมากุมมือเธอไว้ แต่มือของเธอค้างกลางอากาศ ไม่มีแรงพอจะเอื้อมถึง สายตาจับจ้องลูกชายที่ยืนนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว แม่พยายามเก็บแรงสุดท้าย ริมฝีปากแห้งแต่ขยับช้าๆ ลูก แม่ขอโทษถ้าแม่ทำให้ลำบาก น้ำตาหยดใหญ่ร่วงลงเปียกหมอน เสียงเงียบปกคลุมทั้งห้อง แม่หลับตาลงช้าๆ ราวกับรอฟังคำพูดบางอย่างจากลูกชาย แต่สิ่งที่ดังขึ้นกลับเป็นเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง ลูกชายยืนนิ่งมองภาพตรงหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงไม่ต่างกัน เขากัดฟันแน่นพยายามกดความรู้สึกไว้ แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าเหลือเพียงความมืดครอบคลุมทั้งห้อง ความมืดยามค่ำคลี่คลุมห้องทั้งห้อง แสงไฟจากเสาไฟริมถนนลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา เงาม่านปลิวสะบัดตามแรงลม เสียงใบไม้ไหวกระทบกันเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แม่ยังนอนนิ่งบนเตียงเหล็ก เสียงหายใจแผ่วบางราวกับจะขาดหายทุกขณะ ลูกชายยืนอยู่ปลายเตียง สายตาจับจ้องแต่ไม่กล้าเอื้อมมือแตะ ความเงียบยาวจนชวนอึดอัด เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอกไม่หยุด ทุกวินาทีเหมือนตอกย้ำความจริงอันเจ็บปวด หัวใจของแม่ยังคงเต้นอ่อนแรงแต่สม่ำเสมอ แม่ค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาขุ่นมัวแต่ยังคงส่องประกายแห่งความหวัง ริมฝีปากสั่นเบาๆ ลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เสียงนั้นเบาราวกระซิบ แต่ดังชัดเจนในหัวใจลูกชาย เขาขยับตัวเล็กน้อย ก้าวเข้าใกล้เตียงมากกว่าเดิม กลิ่นยาหอมแรงยังคลุ้ง ผสมกับกลิ่นเก่าอับชื้นของไม้ ลูกชายยกมือขึ้น แต่กลับหยุดกลางอากาศไม่กล้าแตะ แม่หอบหายใจแรงขึ้น หัวใจเต้นถี่รัว มือที่สั่นไหวยกขึ้นมาช้าๆ หวังให้มีมืออีกข้างมากุมไว้ สายตาทั้งคู่สบกัน หนึ่งเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและรอคอย อีกหนึ่งเต็มไปด้วยความสับสนและลังเล บรรยากาศในห้องหนักอึ้งจนแทบไม่มีอากาศหายใจ ลูกชายหันหน้าหนี เสียงลมหายใจเขาแรงขึ้นเล็กน้อย แม่ ผมไม่รู้ว่าควรทำยังไง คำพูดนั้นหลุดออกมาอย่างยากลำบาก แม่ยิ้มบางๆ แม้ดวงตาจะพร่ามัว ไม่ต้องทำอะไรเลยลูก แค่ไม่ลืมว่าแม่เคยรักก็พอ เสียงสะอื้นของแม่ดังแผ่วเบา ลูกชายยืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบโถมใส่ เขากัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงกรอด ดวงตาเริ่มแดงจัดแต่ยังไม่หลั่งน้ำตา เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว สายตามองรูปถ่ายบนผนังห้อง รูปเด็กน้อยยืนยิ้มเคียงข้างแม่ในวันเก่า ภาพนั้นตอกย้ำความทรงจำที่เขาพยายามลืม แม่หอบหายใจถี่ขึ้นอีก เสียงไอสะท้อนดังก้องไปทั่วห้อง ร่างกายสั่นเทิ้มเหมือนไร้เรี่ยวแรง แต่ยังคงยกมือขึ้นรอการสัมผัสจากลูก ลูกชายกำมือแน่น ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว แต่หยุดกลางทางเหมือนถูกตรึงไว้ แม่ผมเหนื่อย เสียงนั้นดังสั่นพร่า เหนื่อยกับการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คำพูดแทงลึกลงในความเงียบ แม่กระพริบตาช้าๆ หยาดน้ำตาไหลซึมออกมาจากหางตา ลูกไม่เคยอยู่คนเดียว แม่อยู่ตรงนี้เสมอ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ทุกเสียงก้องสะท้อนในอกลูกชาย ความทรงจำไหลย้อนกลับมา เสียงหัวเราะในวัยเด็กเสียงกล่อมก่อนนอน ลูกชายยกมือขึ้นแตะหน้าผากตัวเอง เหมือนพยายามขับไล่ความคิดที่รุมเร้า เขาหันกลับมามองแม่บนเตียง ภาพนั้นทำให้หัวใจสั่นไหวเกินต้าน แม่พยายามขยับริมฝีปากอีกครั้ง เสียงแทบไม่ออกจากลำคอ ลูกอย่าเดินหนีแม่ ดวงตาที่สั่นไหวยังเต็มไปด้วยความหวัง ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง เพียงเสียงหายใจของแม่ที่ดังแผ่วๆ ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้เตียงที่สุด มองใบหน้าแม่ที่อ่อนแรงเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เขายื่นมือออกช้าๆ แต่ก่อนจะถึงกลับชักกลับอย่างรวดเร็ว ราวกับกลัวบางสิ่ง สายตาสั่นไหวไม่มั่นคง แม่ไอแรงจนตวง เสียงไอสะท้อนก้องทำให้ห้องสั่นสะเทือน ลูกชายสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขามองแม่ที่ตัวสั่นด้วยความเจ็บปวด ดวงตากว้างเบิกด้วยความหวาดกลัวและตกใจ ริมฝีปากขยับเหมือนอยากพูดบางอย่าง แต่เสียงกลับติดคอไม่ออก แม่ยกมือขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แทบไม่มีแรง มือที่สั่นค้างอยู่กลางอากาศ เหมือนกำลังรอปาฏิหาริย์เพียงเสี้ยววินาที สายตาลูกชายเริ่มพร่ามัว ดวงตาแดงจัดเหมือนจะร้องไห้ เขากัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม ร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว ในห้องเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น แม่ยังจ้องลูกด้วยสายตาเปี่ยมรัก ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนถูกยืดออกไม่สิ้นสุด เงาของทั้งคู่ซ้อนทับกันในความมืด ลูกชายยกมือขึ้นอีกครั้ง ช้าและหนักราวกับถูกพันธนาการ มือค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ จนปลายนิ้วแทบสัมผัสมือแม่ แม่ยิ้มบางๆ น้ำตาไหลรินไม่หยุด เสียงหอบหายใจยังถี่และแรง แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความสุขชั่วขณะ แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าดังก้องทำลายบรรยากาศทั้งหมด ลูกชายชะงักทันที มือที่เกือบแตะกลับชักออกห่างอีกครั้ง แม่เบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงอย่างตกตะลึง เสียงโทรศัพท์ยังดังไม่หยุด ลูกชายหันหลังให้แม่แล้วเดินไปหยิบโทรศัพท์ แม่พยายามเปล่งเสียงเรียก แต่เสียงขาดหายกลางลำคอ เพียงเสียงลมหายใจหอบหนักดังแทน ดวงตายังคงจับจ้องลูกชายที่หันหลังให้ เขากดรับโทรศัพท์ เสียงทุ้มต่ำพูดสั้นๆ ครับผมกำลังออกไป คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงหัวใจแม่ แม่ตัวสั่นสะท้าน น้ำตาเอ่อเต็มสองข้างแก้ม ริมฝีปากสั่นพร่า เสียงกระซิบแผ่วเบาหลุดออกมา ลูกอย่าทิ้งแม่อีก เสียงร้องไห้ในลำคอสะท้อนในห้องเงียบ ลูกชายยืนนิ่งถือโทรศัพท์แนบหู ดวงตาเหลือบมองแม่เพียงเสี้ยววินาที แต่กลับเบือนหน้าหนีเหมือนทนมองไม่ได้ แม่หายใจถี่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงดังรัวสลับกับเสียงไอ ทุกจังหวะเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ความเงียบอันหนักอึ้งกลับมาปกคลุมห้องอีกครั้ง เสียงหอบหายใจของแม่ดังสะท้อนก้อง กลายเป็นจังหวะหนักหน่วงที่ตัดกับความเงียบ เธอเอื้อมมือสั่นไหวออกไป ปลายนิ้วแทบไม่แตะถึงผ้าปูที่นอน ดวงตาแดงก่ำเพ่งมองลูกชาย ใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้หัวใจอบอุ่น บัดนี้กลับห่างเหินเหมือนคนแปลกหน้า ความเจ็บปวดแผ่ซ่านทั่วอกจนแทบขาดใจ ลูกชายกดโทรศัพท์ปิดเสียงเรียก เขาถอนหายใจยาว ร่างกายแข็งค้างไม่กล้าหันกลับ สายตาจับจ้องประตูราวกับกำลังหาทางหนี ลูกเสียงแหบพร่าของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเบาจนแทบไม่พ้นลำคอ แต่กลับดังชัดเจนในความรู้สึก เหมือนสะกิดความทรงจำที่เขาพยายามฝัง ลูกชายขยับเท้าเล็กน้อย เสียงรองเท้าเสียดสีกับพื้นไม้ดังเบาๆ หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เขากัดฟันแน่นไม่พูดอะไรออกมา แม่สะอื้นเบาๆ เสียงนั้นสั่นสะท้านและกดดันบรรยากาศ น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด ริมฝีปากยังคงขยับช้าๆ แม่ไม่อยากให้ลูกกลับมาตอบแทน แม่อยากให้ลูกกลับมาเพียงเพื่อกอดแม่ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดลึก ทำให้ลูกชายสะดุ้งเล็กน้อย เขาหลับตาแน่น ภาพวันเก่าหวนคืนชัดเจน วันที่แม่เดินหิ้วถุงข้าวแกงหนักๆขึ้นสะพานลอย วันที่แม่วิ่งฝ่าฝนมาส่งเสื้อกันฝนให้ที่โรงเรียน เสียงหัวเราะของตัวเองตอนเด็กดังขึ้นในหัว เสียงแม่กล่อมเบาๆในคืนที่มีไข้ ทุกภาพถาโถมกลับมาเหมือนคลื่นทะเล หัวใจเขาเริ่มสั่นสะท้านควบคุมไม่ได้ แม่ยกมือสั่นๆอีกครั้ง แม้จะอ่อนแรงแต่ยังพยายาม ดวงตาเต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้น้ำตาจะพร่ามัวจนมองไม่ชัด ลูกชายหายใจแรงขึ้น เขามองมือที่ยื่นมา มือที่เคยอุ้มเขาในวันยังเล็ก มือที่เคยตบหลังปลอบใจในคืนร้องไห้ เขากำมือแน่นจนเส้นเลือดปูด นิ้วสั่นจนแทบหัก หัวใจเขาเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง เสียงนาฬิกายิ่งดังรัวเหมือนเร่งเร้า แม่กระซิบแผ่วเบา แม่กลัวลูกหายไปอีก น้ำเสียงสั่นไหวเจือความเจ็บปวด แต่ยังคงมีความรักอัดแน่น ลูกชายก้าวเข้ามาใกล้เตียง เสียงฝีเท้าดังหนักขึ้นในห้องเงียบ แม่เบิกตากว้างดวงตาสั่นด้วยความหวัง ริมฝีปากสั่นพยายามยิ้ม เขายื่นมือออกมา สั่นไหวแต่ชัดเจน ปลายนิ้วเข้าใกล้มือนั้นทีละนิด บรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่งราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงดังก้องชัดเจนกว่าเดิม ลูกชายสะดุ้งเฮือก มือที่เกือบแตะกลับชักออกทันที แม่ร้องเบาๆ เสียงเหมือนคนกำลังขาดใจ ดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกกระเพื่อม เขามองโทรศัพท์ที่สั่นในมือ หน้าจอสว่างสะท้อนแสงสีฟ้า ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เขานิ่งงัน สายตาเต็มไปด้วยความลังเล แม่หอบหายใจแรงขึ้น ทุกจังหวะเหมือนเสียงกลองทุ้มดังในหู ริมฝีปากพยายามเปล่งคำพูด ลูกอย่าไป เสียงนั้นเบาเหมือนสายลม แต่เต็มไปด้วยความหมายที่กดทับหัวใจ ลูกชายยืนนิ่งเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก หัวใจเขาเต้นแรงจนร่างกายสั่น เสียงโทรศัพท์ยังดังไม่หยุด กลายเป็นเสียงเร่งเร้าเหมือนคำสั่ง ลูกชายกัดฟันแน่น ยกมือขึ้นเตรียมจะกดรับสาย แม่ยกมือขึ้นสูงที่สุดเท่าที่ทำได้ แม้อ่อนแรงแต่ยังสั่นไหวอยู่กลางอากาศ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ริมฝีปากแตกแห้งยังคงพูดออกมา ลูกแม่อยู่ตรงนี้ เสียงสั่นพร่าเจือด้วยน้ำตา อย่าปล่อยมือแม่ไปอีก ประโยคดังสะท้อนก้องในความเงียบ ลูกชายชะงัก ปลายนิ้วค้างอยู่เหนือหน้าจอโทรศัพท์ หัวใจเต้นแรงอย่างไร้ทิศทาง ภาพตรงหน้ากับเสียงเรียกในหัวตีกันจนสับสน เขาหลับตาแน่น เสียงโทรศัพท์ยังดังเร้า แต่เสียงแม่แทรกเข้ามาในหัวชัดเจน แม่รักลูกเสมอไม่ว่าลูกจะเป็นแบบไหน เขาสั่นสะท้านไปทั้งตัว น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ดวงตาแดงก่ำพร่าเลือน ริมฝีปากสั่นไหวราวกับจะพูดแต่ยังไม่กล้า แม่มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน แม้เต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่ยังคงมีประกายรักไม่จางหาย เธอกระซิบอีกครั้งเบาๆ ลูกแม่รอคำเดียวเท่านั้น เสียงสะอื้นในลำคอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลเปียกหมอน ร่างกายยังคงหอบหายใจถี่ ลูกชายยกมืออีกครั้ง สั่นไหวราวกับต้องต่อสู้กับตัวเอง เขาเงยหน้ามองเพดาน พยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ เสียงโทรศัพท์หยุดลงกระทันหัน บรรยากาศเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจ เขายืนตัวสั่นมือยังค้างกลางอากาศ ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความกดดัน แม่หอบหายใจช้าๆ ดวงตาจับจ้องลูกชายไม่กระพริบ ริมฝีปากแห้งผากยังคงยิ้มบางๆ เหมือนกำลังรอปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ลูกชายค่อยๆก้าวมาที่เตียง เสียงเท้ากระทบพื้นหนักแน่นแต่ช้า เขานั่งลงข้างเตียงอย่างเก้ๆกังๆ สายตาจับจ้องมือแม่ที่สั่นไหว แม่ยกมือขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้อ่อนแรงจนแทบตกลงมา ลูกชายรีบยื่นมือไปรับ นิ้วของทั้งคู่สัมผัสกันอย่างแผ่วเบา แม่เบิกตากว้าง น้ำตาไหลพรากด้วยความสุขและโล่งใจ เสียงหอบหายใจยังดังชัด แต่หัวใจกลับอบอุ่นขึ้นทันที ลูกชายกำมือแม่แน่น มือสั่นสะท้านแต่ไม่ปล่อย ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่รินออกมา ริมฝีปากสั่นพร่าเปล่งคำพูดออกมาเบาๆ แม่ผมขอโทษ เสียงนั้นดังแผ่วในห้องเงียบ แต่กลับสะเทือนหัวใจแม่อย่างแรง เธอยิ้มทั้งน้ำตา แรงที่เหลือทั้งหมดถูกใช้ไปกับการกุมมือลูกไว้แน่น แม่ยิ้มทั้งน้ำตา ใบหน้าที่อ่อนล้าเต็มไปด้วยแววอุ่นใจ แม้เสียงหายใจจะยังขาดห่วง แต่แววตากลับสว่างขึ้นราวกับได้พลังใหม่ มือของลูกชายสั่นสะท้าน เขากำมือแม่แน่นยิ่งขึ้น ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปในวัยเด็ก แม่มองลูกชายด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรัก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย เสียงแผ่วพร่าแต่หนักแน่น แม่มีแต่คิดถึงและห่วงเสมอ ลูกชายเม้มริมฝีปากแน่น น้ำตาเริ่มร่วงหยดลงบนมือแม่ เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตา เสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ แม่ผมมันคนใจร้าย เสียงแตกพร่าดังออกมา ผมหนีจากแม่หนีจากทุกสิ่งที่แม่ทำให้ หัวใจเขาเต้นแรงราวจะระเบิด แม่ยกมืออีกข้างขึ้นช้าๆ แม้อ่อนแรงแต่ยังเอื้อมแตะที่แก้มลูก สัมผัสเบาและสั่น แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ลูกไม่ได้ใจร้าย เสียงนั้นชัดเจนแม้จะแผ่วเบา ลูกแค่เหนื่อยเกินไป ดวงตาแม่เปล่งประกายอ่อนโยนไม่เปลี่ยน ลูกชายสะอื้นออกมาเต็มเสียง น้ำตาไหลไม่หยุด เขาก้มลงแนบหน้ากับมือแม่ เหมือนเด็กที่โหยหาความปลอบโยน แม่ผมทำผิดมากเกินไป เสียงสะอื้นสั่นสะท้าน ผมไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร น้ำตาร่วงเปียกผ้าปูเตียงจนชุ่ม แม่หายใจช้าๆ เสียงหอบเบาลงเมื่อได้กุมมือลูก เธอยิ้มแม้ดวงตาจะพร่า ไม่ต้องแก้อะไรหรอกลูก แค่กลับมาก็พอแล้ว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ ดวงตาของลูกชายเบิกกว้าง เหมือนถูกคำพูดนั้นส่องแสงใส่หัวใจ เขากำมือแม่แน่นขึ้นอีก หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความสับสนอีกต่อไป ความอุ่นไหลผ่านปลายนิ้ว เหมือนกำลังถูกชำระจากความเย็นชาที่สะสมมานาน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังหวิว ม่านสีซีดปลิวสะบัดช้าๆ กลิ่นฝนที่เพิ่งตกยังคงอบอวล บรรยากาศในห้องกลับนุ่มนวลขึ้นอย่างประหลาด ลูกชายเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงเอ่อเต็มดวงตา เขามองแม่ตรงๆ ริมฝีปากสั่นเอื้อนเอ่ยช้าๆ แม่ผมรักแม่ คำพูดนั้นเหมือนปลดพันธนาการทั้งหมด แม่ยิ้มกว้างทั้งน้ำตา เสียงหัวใจเต้นชัดเจนขึ้นในอก เธอกระชับมือที่กุมไว้แน่น ร่างกายยังอ่อนแรงแต่หัวใจกลับเข้มแข็ง แม่ก็รักลูก เสียงนั้นเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง ลูกชายสะอื้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะความโล่งใจและความสุขที่แทรกซึม น้ำตาไหลลงอาบแก้มไม่หยุด เขานั่งเงียบข้างเตียง กุมมือแม่ไว้ไม่ปล่อย มองใบหน้าแม่ที่เต็มไปด้วยรอยย่นแต่ยังอ่อนโยน ทุกลมหายใจของแม่มีความหมายยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แม่หายใจสม่ำเสมอขึ้นเล็กน้อย ดวงตายังคงจับจ้องลูกชาย ราวกับไม่อยากปล่อยภาพนี้ไป รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า ลูกชายเอ่ยเสียงสั่น ผมจะไม่หนีไปอีกแล้ว ผมจะอยู่กับแม่ คำสัญญาออกมาจากก้นบึ้งหัวใจ แม่พยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหลซึมแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เสียงหอบหายใจผ่อนคลายขึ้น เธอกุมมือลูกแน่นเหมือนไม่อยากปล่อย ลูกชายก้มหน้าลงอีกครั้ง สัมผัสมือแม่ที่อุ่นแม้จะสั่น เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ความว่างเปล่าในใจค่อยๆจางหายไป แม่ผมเสียใจ เสียงพร่าดังขึ้นอีกครั้ง เสียใจที่ปล่อยให้แม่ต้องอยู่คนเดียว หัวใจเขาสั่นสะท้านทุกคำ แม่ส่ายหัวเบาๆ แม่ไม่โกรธเลย แม่แค่ดีใจที่ลูกยังกลับมา ดวงตาเปล่งประกายแม้ร่างกายอ่อนแรง เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอก แต่คราวนี้ไม่กดดันอีกต่อไป กลับกลายเป็นจังหวะอบอุ่น ที่บอกให้รู้ว่าชีวิตยังคงเดินต่อ ลูกชายสูดหายใจลึก เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ หยิบเก้าอี้ข้างผนังมานั่งชิดเตียง กุมมือแม่ไว้ต่อเนื่อง แม่มองลูกชายด้วยรอยยิ้มบาง เสียงหอบยังคงมีแต่ไม่หนักเหมือนก่อน เธอหลับตาลงช้าๆ แต่ยังไม่ปล่อยมือที่กุมอยู่ ความเงียบอบอวลเต็มห้อง คราวนี้ไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความสงบและอุ่นใจ ความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าวเริ่มประสานกลับ ลูกชายยกมืออีกข้างลูบผมแม่เบาๆ ความรู้สึกอบอุ่นไหลผ่านหัวใจ เขาร้องไห้อีกครั้งแต่เป็นรอยยิ้มบนใบหน้า แม่ ผมกลับมาแล้วจริงๆ แม่พยักหน้าเบาๆ น้ำตาไหลซึมออกมาอีก เสียงหัวใจเต้นสม่ำเสมอ รอยยิ้มยังไม่หายไปจากใบหน้า เวลาค่อยๆผ่านไป แสงไฟจากถนนลอดเข้ามาในห้อง เงาของทั้งคู่ทอดยาวบนผนัง ภาพนั้นเงียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย เสียงลมหายใจแม่ยังคงแผ่ว ลูกชายกุมมือไม่ปล่อยแม้ชั่วครู่ ความทรงจำเก่าเลวร้ายค่อยๆสลายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่กำลังเกิดขึ้น เขามองแม่ที่ค่อยๆผล็อยหลับ ใบหน้ายังยิ้มทั้งน้ำตา เสียงหายใจยังมีแม้จะเบา ลูกชายยังนั่งเฝ้าไม่ลุกไปไหน ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยรัก ลูกชายหลับตาปล่อยน้ำตาไหลต่อเนื่อง ในใจเขารู้เพียงว่า เขาจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดซ้ำอีก เขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อแม่ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม แสงอรุณแรกของวันใหม่ ลอดผ่านผ้าม่านสีซีดเข้ามา ภายในห้องเล็กๆที่อบอวลด้วยกลิ่นอุ่นของความรัก แม่ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้น พบว่ามือตัวเองยังถูกกุมไว้อย่างมั่นคง ลูกชายยังนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียง ใบหน้าอ่อนล้าแต่มีรอยยิ้ม แววตาที่เต็มไปด้วยความสำนึกและความรักแท้จริง เขาไม่ขยับไปไหนตลอดทั้งคืน แม่ยิ้มเบาๆ เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมา ลูกแม่อุ่นใจแล้ว มือที่สั่นไหวกลับกุมลูกชายแน่นขึ้น ลูกชายพยักหน้า น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข แม่ครับต่อจากนี้ผมจะอยู่ข้างๆแม่ เราจะไม่ห่างกันอีกแล้ว แสงแดดค่อยๆส่องเต็มห้อง ทำให้ทุกสิ่งดูอบอุ่นและสดใส เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่ชีวิตใหม่ของทั้งคู่ ชีวิตที่ไม่ต้องแบกรับความเงียบและความเหงาอีกต่อไป แม่พยักหน้าช้าๆ เพียงแค่นี้แม่ก็พอแล้ว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสงบสุข และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ลูกชายก้มลงแนบหน้ากับมือแม่อีกครั้ง หัวใจเต้นเป็นจังหวะที่มั่นคง เขารู้แล้วว่าแม้จะเคยทำผิดพลาด แต่เขายังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ ภาพทั้งสองที่กุมมือกันแน่น ท่ามกลางแสงอุ่นยามเช้า เป็นสัญลักษณ์แห่งการให้อภัย และการกลับมาของความรักที่แท้จริง ในที่สุด ความว่างเปล่าที่เคยเกาะกินหัวใจ ถูกแทนที่ด้วยความผูกพันที่แน่นแฟ้น และคำสัญญาที่จะคงอยู่ไปชั่วชีวิต เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แม่ยิ้มด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก ลูกชายยิ้มทั้งน้ำตาด้วยความสำนึกและศรัทธาใหม่ และเสียงหัวใจของทั้งคู่ เต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง